วัสดีค่ะวันนี้ก็มาโชว์ Pop It นะคะ อันดับแรกก็คือลายดอกไม้นะคะ ดอกไม้นะคะกำลังเอาออกแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็ใส่ไหมก็ได้นะคะ อันนี้นะคะก็คือ Pop It แบบสีเหลืองกับสีส้มนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้โชว์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ เริ่ม Pop It จากอันต่อไปเลยนะคะ ก็คือ Pop It สับปะรดนะคะ มันกดได้นะคะ แต่ว่าจะเป็นอันเล็กนิดนึงนะคะ จะเล่นให้โชว์นะคะ อันต่อไปนะคะก็คือ คือลายกบนะคะ กบสีรุ้งค่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้โชว์นะคะ เสร็จแล้วค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือลายสตรอเบอรี่ เพื่อนๆก็คอมเมนต์มาบอกได้นะคะว่าชอบอันไหน อร่อย นี่ค่ะ อันนี้เป็นลายสตรอเบอรี่ค่ะกำลังมีสีสดใสมากเลยนะคะ ก็จะมีสีชมพู สีชมพูเข้ม สีชมพูเข้ม แล้วก็สีเหลือง แล้วก็สีเขียว แล้วก็สีฟ้า แล้วก็สีม่วงนะคะ เดี๋ยวจะช่วยดูนะคะ อันนี้ก็มันเป็นสีสวยมาก เสร็จแล้วค่ะ อันต่อไปนะคะ ก็คือลายปู แงบแงบแงบลายปูนะคะจะมันแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ นี่ กำลังรู้สึกน่ารักมาก แล้วเก๋ก็ช่วยกดที่โชว์นะคะ โอเค ต่อไปนะคะก็คือลายดอกไม้ค่ะ ดอกไม้ก็เป็นสีรุ้งนะคะ สวยมากเลย เก๋จะเล่นให้ชมนะคะ หนูคิดว่าดอกไม้อะค่ะกำลังเล็กเหมือน กำลังเล็กมากเลยนะคะ กว่านี้อีก อันนี้กำลังใหญ่นะคะ แต่ว่าสีมันไม่เหมือนค่ะ แล้วก็ที่ ที่กด Pop It อะกำลังไม่เหมือนค่ะ อันต่อไปนะคะ ก็คือ Pop It Hamburger มีมีสองอันนะคะ นี่ค่ะมีสองอันเลยนะคะ อันนี้หนูเล่นกับแม่มานะคะสองอันเลยกับพ่อด้วยนะคะ เดี๋ยวจะเล่นทีละอันค่ะ อันนี้จะมันเป็นสีสดใสมากเลยนี้เลยนะคะ เดี๋ยวจะเล่นให้ชมนะคะ แล้วก็อันนี้เหมือนกันนะคะ แต่ว่าตรงนี้กำลังมีลายตรงนี้กับอันนี้ด้วยนะคะเดี๋ยวจะช่วยกันนะคะ แล้วพับอีกอันต่อไปนะคะก็คือ Pop It ยักษ์เยอะมากเลยนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่เท่ากับคนเลยนะคะ น่ากลัว แต่ว่าน่าจะไม่พอที่วางนะคะ แต่ว่าช่างมันเถอะนะคะเดี๋ยวจะเล่นให้ชมนะคะ คราวนี้ใหญ่กว่าเดิม เสร็จแล้วค่ะ อันต่อไปนะคะ ก็คือ ก็คือแครอทนะคะ แครอทมันสีน่าสดใสมาก แครอทนะคะจะเป็นลายกระต่ายค่ะ เดี๋ยวจะเล่นให้ชมนะคะ Pop It อันต่อไปนะคะก็คือลายหัวใจสีรุ้งกับลายหัวใจสดใสนะคะนี่แต่มันมีสองสีเลยนะคะเพื่อนๆชอบสีรุ้งหรือว่าสี หรือว่าสีฟ้าหรือว่าสีพาสเทลด้วยนี้นะคะ ก็กดไลค์ด้วยนะคะเดี๋ยวจะเล่นอันนี้กันก็แล้วกันนะคะ โอเคต่อไปนะคะหัวใจ โอ้ ก็มันมีแบบ A B C D E F G H I นะคะ นี่ค่ะ และอันสุดท้ายนะคะ ก็เป็น อ่ะผิดผิดอันนี้ ไม่ใช่ เอ่อผิดอัน ก็คืออัน นี้นะคะคือลายไอติมจะเล่นให้โชว์นะคะ เสร็จแล้วค่ะถ้าชอบคลิปนี้กดไลค์ด้วยนะคะนี่ค่ะเพื่อนๆชอบ Pop It อันไหนกดไลค์ด้วยนะคะแล้วก็คอมเมนต์มาบอกให้เยอะๆด้วยนะคะ แล้วก็ บ๊ายบาย